หิวแล้วเสร็จหรือยัง ไหนว่ามีปลาไม่มีใครเห็นปลาใช่ไหมเนี่ย
อืม เจ๊ก็ซื้อเมี่ยงมาอยู่นะ
เมี่ยงปลา
มีผักเรากินกับเมี่ยง ซื้อผักกับกุ้งมาด้วย
วันนี้เชฟจะทำอะไร
ผัดลาว
ผัดลาว ดูหน้าตาผัดลาว ผัดลาวน้ำมะขามเด้อ
ถ้าไม่ทำหวานมากเด็กมันก็ไม่ปรุงอีกเพราะมันก็ว่าไม่อร่อย เพราะมันกินเครื่องปรุงไม่เป็นกัน ที่เหมือนซอสผัดไทย พันไทย ของพันไทยมันหวานเจี๊ยบ
อ่า แล้วปลาร้าปลาเป็นหมันนะปลา เปิดไฟเพิ่มไง
พี่จะ ให้มันออก
แห้ง
แข็งๆไง
ๆ ตัวเบลอปลา
มันน้ำมะขามจริงเลย
อันนี้ผัด ถ้วยต่อถ้วยไง
อืม ไม่ต้องเอาใส่ ตู้เก็บไว้
หิวแล้วจะเป็นลมแล้ว หิวเยอะ ดูสิมีอะไร
หมูมันนะ
หมู ตู้เย็นอึดอัด รู้สึกหิว หิวเหา หั่นหมูแบบมืออาชีพ
ชอบกินแผ่นใหญ่ๆกันมากกว่า
วันนี้เมนูผัดไทยนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาผักมาล้างเลย ผักใส่ทีหลังนะ
อืม
กินแก้มอะเนาะ จะได้ไม่ต้องหั่น
โรย
เสียงอะไรเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันเสียงอะไร
เสียงตู้เย็นเหรอ
น่าจะ
เสียค่าไฟเยอะแน่นอน
มีดเริ่มหั่นของไม่เข้าแสดงว่าต้องแอบกลัวเมีย อย่างนี้ต้องไปรับกลับคืน เสร็จเรียบร้อย
ครัวไทยในต่างแดน วันเสาร์ถึงจะซื้อไข่นะ อาจจะไปแถวนู้น อ้าว เชฟบอกว่า ให้ลวกหมูก่อน
เวลาผัดหมูจะได้สุกเสมอกัน เพราะเรากินของสุกไม่กินของดิบ เราใช้เตาไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
อันนี้เชฟวุฒมุทฮี จำชื่อเขาเอาไว้
ใส่เกลือนิดนึงไม่ให้หมูมัน จืดจนคราว
เชฟ วุฒมุทฮี วันนี้จะทำผัดไทย
ลวกพอประมาณ อย่าสุกมากเดี๋ยวมันแห้ง
เสียงอะไรกันแน่
มันก็ไปด้วยน้ำเปิดน้ำ
อ่า ลวกหมูเสร็จแล้วก็ไปสะเด็ดน้ำ
โอ้แขนไม่ดี แขนมันเป็นโรคร้าย
ครัวไทยในต่างแดน กับเชฟวุฒมุทฮี วันนี้จะทำผัดไทยให้เรารับทาน อย่าบอกนะจะใช้กระทะอันนี้
คุณใช้หม้อผัดได้ครับกันไม่ให้กระเด็น
ไข่ใหญ่ๆ เมื่อกี้เราไม่ได้มาดูสูตรซอสผัดไทยอันนี้เลย วันหลังนะ มัวแต่นอนเวนอยู่ ผัดเลย ผัดเลย เราต้องการกินแล้ว ถั่วไม่เอานะ เหม็นหื่น หม้อร้อนแล้วค่ะลูกค้า ลูกค้าค่ะลูกค้าหม้อร้อนแล้ว
เอาหม้อแห้งใส่ที่แบบ จะเตรียมของให้เสร็จก่อนไปก่อน
คุณลูกค้าคะอยากกินหนึ่งจาน
ครัวยังไม่เปิดเลย
ผัดให้ก่อนสิ
ไม่ใช้หม้อใหญ่ไม่ผัดไว
มาเตรียมต้นหอม
มันเป็นหอมอ่อนแกะยากมาก เปลือกมัน
หิวแล้ว หิว พอได้แล้วเชฟ เชฟ คนดูบอกหิวแล้ว อ่า มีกระเทียม
ปิดหม้อเพียง
ปิดแล้ว มีกระเทียมตำ
เทียมไทยต้องตำเอาเทียมจีนบดได้
มีน้ำซอสปรุงเองนะคะ ไม่ทันได้ดู รสชาติก็จะหวานๆ แล้วก็ใส่หัวหอม แล้วก็หมูลวกสดิ้งสดิ้ง คือว่าตอนนี้อยากกินเร็ว จะทำยังไง เชฟมุดมุดมุด เชฟมุด โอ้ ทำไมมี รับมีดที่อันตราย เด็กๆห้ามทำตามนะคะ รับมีดแบบนี้ เป็นการรับมีดที่อันตรายมาก เสร็จหรือยัง
ผักเนี่ย
ผักสดๆ อันนี้เก็บ แม่เก็บให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เป็นต้น
ขึ้นใต้เลย
กุ้ยช่ายไทย กุ้ยช่ายไทย ปลูกที่สวีเดนได้ สบายมาก ปลูกเอโกโลกิส อันนี้เป็นปลอดสาร เชิญรับทาน
ใส่ที่อยากที่เราอยากกินใส่เองได้หมด ใส่หยังก็ได้
ลืมโชว์ไปว่ามีเส้น
ใช้เส้นห้าเซนห้ามิล ผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทย เมื่อไหร่เราจะเลิกผัดคะเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
คนดูจะไปนอนหมดแล้วนะคะเนี่ย เชฟกำลังจะเริ่มผัดแล้วนะคะ เชฟกระทะนูน เอาหม้อไหน โอ้ย
ถ่ายโดนหัวล้าน
เฮ้ย ลามกอนาจาร
ค้าตกใจ
ถ่ายโดนหัวลานลามกอนาจาร ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ผัดไทยเขาใส่น้ำมันเยอะๆ แต่ที่นี่เราจะใส่น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
ทำทีละสองจานพอดี
มาเลย มาเลย
ไม่เอาตัวบดใช่ไหม
ไม่เอาถั่ว มันเหม็น ฉันเหม็นถั่วเป็นชีวิตจิตใจ
สองจานก็ต้องทีละสองใบ
ใส่ไข่เลิฟๆนะ น้ำมันร้อนแล้ว จากนั้นก็ตอกไข่ลงไป อ่า ตากล้องไม่ชอบ เลยต้องซูม ไข่ใบที่สองตามไปแล้ว โอ้ my god
เอาดูแต่เรามองไม่ถึง
โอ้ my god ฉันไม่มีที่หลบ ฉันไม่มีที่หลบ โอ้ย ฉันไม่มีที่หลบกระเด็นกระดอน ติดหม้อเป็นที่เรียบร้อย ไว้ตายแล้ว
ก้นหม้อไม่ได้เผา อีกใบหนึ่งมันจะไม่ติด ใบใหญ่
ฉันง่วงนอน คั่วคั่วคั่วไปคั่วคั่วไป คั่ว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  อ่า นี่เป็นเส้นสองเซน
เส้นห้า มิล
เส้นห้ามิล พอแล้ว
สอง สำหรับสองคน
สุกไหมนะ มันจะสุกได้ด้วยการใส่น้ำซอสใช่ไหม
อันนี้มันก็สุกแล้วผัดน้ำมันเฉย
อืม เรามาดูกันว่าสูตรนี้จะขายได้ไหม
จะซื้อกระทะแบบเป็นหม้อนี่มาใช้ได้เลย
เราใส่น้ำซอสกันแล้ว หนึ่งตะบวย สองตะบวย ครึ่ง แล้วก็ผัดต่อ ผัดไทยเอระบู ระวังจะหวาน ชิมไหม หรือว่าปรุงเอา ขออนุญาตไปถือจาน
อืมอยากลองชิม
อยากกินจานแบบไทยแลนด์ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ กินกับส้อมดีกว่า เพราะว่าหิว ตะแลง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  กุยช่ายสดสด อืม รสชาติอ่อน เกือบแม่ไม่เก็บมาให้นะไม่ได้กินนะ
ไม่เห็นนะเดินไปไม่เห็นอะไร
อืม
ทำไมแม่ไปเห็นมองมองเห็นไหม
น้องไม่เห็นอะไร
พี่ก็มองไม่เห็น
ไม่รู้อะไรกินได้
พี่เห็นแต่ต้นหญ้าตอนแรกแล้วก็ไม่ได้นั่นเสร็จเลย ไอ้ใบต้นไม้
เชิญรับทาน ผัดไทยมาแล้ว กินอะไรกันเด็ก ไม่เห็นวู้วาว
ไม่ตัดหรอ
พอแล้ว ไม่ Thank you <gasps>
นิ้ว ตรงนั้นหมดแล้ว
ไม่ต้องใส่ พอแล้วจ้า พอแล้วจ้า เอาไว้คนอื่น พอแล้วล่ะ พอแล้ว
มะนาวพริกป่น
<gasps> ดูอะไรเสียก่อน
มันมีมะนาวไหม
หมดแล้ว
มะนาวลูก
หมดแล้ว หมดเลย ใครจะกินผัดไทย
น้องเหลือตอนลูกนึงรู้ไหม
ใช้ไปแล้ว เหลือแค่นั้น
แต่ตอนน้องเหลือลูกนึง
หมดแล้ว
แล้วนี่คืออะไร
Half ton
อืม พอดีไหมพี่ชา
อืม
เอาตัวไหม
ไม่เอา รสชาติ
นะ
เส้นจะแข็ง
แข็งใช่ไหม
แต่ก็สุกอยู่แต่แข็ง แต่รสชาติ
ไม่ใช่แช่มานุ่มหมดเลย
รสชาติดีแล้ว รสชาติถูกต้อง
รสดีไหม
ฮะ
รสดีไหม
รสชาติถูกต้องเลย ที่อยากกินเลย
เราไม่ได้ตั้งชื่อมันอย่างอื่น ไม่ขายไทย
ผัดบ้านดิน
อ๋อ เพราะมันไม่ใช่ผัดไทย
ผัดดิน กินหญ้า
ผัดดิบ
อืม อืม
ชิมดิ มาเร็ว มันไปกวนพ่อทำไมพ่อมันจะนอน
กินผัดไทยแล้ว
โรมิโอผัดไทยเสร็จแล้วลูก อืมโอ้ยเส้นกำลังเหนียวเลย
อะไร ผัก
Jag aldrig.
เส้นกำลังเหนียว
Jag aldrig.
อืม
ไปล้างด้วยลูก ไปล้าง
อร่อยมาก
ตัวเท้าเราเหยียบ
ได้สองจานไหมตะแก
ได้ ได้สองจานครึ่ง